สวัสดีค่ะ เต๋า สมชาย เปิดโมเมนต์จำไม่ลืมค่ะ เด็กม.ต้นในวันนั้น ทักมาหาในวันนี้ค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ คุณเต๋า สมชาย เข็มกลัดค่ะ ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานมาก มีผลงานจำนวนมากให้แฟนๆได้ติดตามกัน อย่างเรื่องโลกทั้งใบจะให้เธอคนเดียว ที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนคลับชื่นชอบค่ะ กับความสามารถถ่ายทอดอารมณ์ตัวละครออกมาได้ดีมากค่ะล่าสุดค่ะ คุณเต๋า สมชายก็ได้เผยภาพคู่เด็กหญิงนักเรียนคอซอง ที่มาขอถ่ายรูป ขณะกำลังถ่ายทำละครโลกทั้งใบจะให้เธอคนเดียว พร้อมเผยว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่ง ใส่เสื้อนักเรียนคอซองมัธยมต้น เบญจมราชาลัย เดินมาขอผมถ่ายรูป ตอนนั้นเรากำลังถ่ายหนังโลกทั้งใบให้นายคนเดียว อยู่ที่ตลาดเก่าหนึ่งร้อยปีนางเลิ้งค่ะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีผ่านไป วันนี้เด็กน้อยน่ารักคนนั้น น้องจุ๊บมาหาผม แล้วบอกว่าจำภาพนี้ได้ไหมคะ บอกได้เลยครับ จำได้แม่นมาก น้องจุ๊บบอกว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ เป็นวันเกิดของหนู ครบรอบ สามสิบเก้า ปี อยากให้พี่เต๋าเซ็นลายเซ็นบนรูปนี้ให้ เป็นของขวัญวันเกิด ครบรอบ สามสิบเก้า ปีได้ไหมคะ บอกได้คำเดียวเลย ได้ครับ วันนี้รอยยิ้มของผมมันมาจากส่วนลึกของหัวใจจริงๆ เพราะเราไม่ได้รักใครง่ายๆ อย่างที่เธอคิดนะ โลกใบนี้จะให้เธอคนเดียว สมชาย เข็มกลัดปลอสังเกตรอยยิ้มในวันนั้นสิครับ ยี่สิบเจ็ด ปีผ่านไป โตมากับ อาร์ เอส แฮชแท็ก โตมากับเต๋า สมชายค่ะ